ก็มาคุยกันเรื่องกฎของกรรม ไอ้คำว่ากรรมในบรรดาท่านหลายแปลว่าธรรม มันมีสองอย่างกรรมคือกรรมดีกับกรรมชั่ว ถ้าใจแล้วถ้าเราทำกรรมชั่วก็มีผลเป็นทุกข์ ทำกรรมดีก็มีผลเป็นสุข ทีนี้บางท่านมาบอกว่า ก็มีบางท่านบอกว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ ไอ้เรื่องนี้อาตมาก็ไม่เถียง เพราะว่าถ้าเถียงไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ก็สุดแล้วแต่ใครจะมีความเห็น แต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่สูญ อย่างในเรื่องทศชาติพระเจ้าบอกว่าท่านตัดมาแล้วสิบชาติเกิดมาแล้วสิบชาติ ถอยหลังไปหลายร้อยชาติหลายพันชาติหลายแสนชาติ ท่านก็เกิดมาเรื่อยๆ ก็มีคนกันเรื่อยตายแล้วเกิดเกิดแล้วก็ตายพระเจ้าว่าอย่างนั้น พระเจ้าจะบอกว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ มันต้องเป็นไปตามกฎของกรรม ทำกรรมดีกรรมดีให้ผลไปเป็นสุข ทำกรรมชั่วกรรมชั่วให้ผลไปเป็นทุกข์ ตอนนี้มีคนท่านมาแย้ง ท่านจดหมายมาบ้างท่านมาพูดบ้าง ว่าคณาจารย์บางท่านบอกตายแล้วสูญบอกช่างท่านเถอะ อย่าไปคิดว่าท่านผิดแต่ท่านถูก ต้องใครคิดยังไงก็เป็นไปตามนั้น อาตมาก็คิดขอคิดตามพระพุทธเจ้าเพราะเป็นสาวกของท่าน